โอเคนะครับผมก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนแล้วก็ทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมนะครับ Evkputda แล้ว เออก็วันซึ่งในวันนี้ผมก็จะมา สอนหาดาบลุงนะครับ ใน map ที่ชื่อว่าแมงเอ้ยมู Muyong Piece นะ นะครับ ก็เป็นดาบ collab แหละ เพราะว่าไม่รู้แหละ collab เป็นยังไงแต่ว่า เดี๋ยวผมจะมารีวิว skill ดีกว่านะก็ skill Z นะครับ จะเป็นการ ปล่อยกล่องออกไปนะ แล้วก็เป็นหน้าที่โคตรหล่อเท่เลยนะ อันนี้ก็เป็น skill X นะ เดี๋ยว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 เอาใหม่ ปล่อยเลยไปวะ เฮ้ย เป็นการปล่อยอะไรพายุออกไปนะ เอ่อ เอาใหม่นะ นี่นะ ก็เป็นการปล่อยพายุออกไปนะ ส่วน skill V นะครับ ไม่มี skill C นะ อยู่ก็เขาก็แยกออกมาเป็น skill V เลยก็เป็นการ แปลงร่างนะครับ อืมหล่อเท่เลยแหละ โอเคนะครับ เดี๋ยวเราสอนหาเลยนะ ก็ อย่างแรกที่ต้องมีนั่นก็คือ เอ่อ Black Blade นะ Black Blade หาจากเจ้าบอสคิริโตะจะเกิดอยู่ตรงนี้นะครับ ทุกๆห้านาทีห้าถึงสี่นาทีนะ ไม่ก็สามนาทีแหละ โอเค ตีไปเลยนะ โอ้ ตีตัวเดียวได้เลย ก็โอกาส drop เพิ่มมาแล้วนะครับ จาก ห้าเปอร์เซ็นต์ เป็น ห้าสิบ นะ ดีเลยแหละ ต่อไปก็ต้องเป็น ต่อไปให้ท่านผู้ชมไปเกาะบอส island นะ ไปเสกบอสนะครับ บอสซิด ปั๊บนะ เอ่อ นี่นะครับ ก็จะเป็นบอส island นะ ก็ให้ไปเสกเลยนะ <coughs> ก็ใช่ ก็ไม่ต้องถือของนะ ตอนเสก เก็บ เอ้ย ก็เก็บของเอาไว้นะ โอ้ เก็บของเอาไว้นะ อันนี้นะครับ ก็มาเสกกับตัวนี้เลยนะ นี่นะ ก็จะเป็นบอสซิดนะครับ ไม่ได้อะไรนะ ก็ให้ท่านผู้ชมหาของสามอย่างนี้เลยนะ เดี๋ยวแป๊บนะ มันแหลกๆ หา Orb Shadow แบต แบต แล้วก็ Dark นะครับ Orb Dark แต่ถ้าตีได้มันจะไม่ใช่ มันจะไม่ได้ชื่อ Orb Dark นะ มันจะชื่อ Dark นะ พอท่านผู้ชมมีสามอย่างปุ๊บ ยังไม่เสร็จนะ ให้ท่านผู้ชม ไปหาลุงนะ ลุงหาจากเกาะสกายนะครับ นี่นะ อยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้ นี่นะ ลุงหาตรงนี้ ใช้ ลุงหาตรงนี้นะ หาจากไอ้มอนนี่นะ Angel ถ้าไปตีตัวนี้จะไม่ได้นะ เพราะผมลองดูแลต้องตีจาก Angel นะครับ นี่นะ พอได้ลุงปุ๊บ ให้ไป เกาะใหม่นะ เพื่อที่จะไปเสกบอส เอ่อบอสนะครับ บอสใหม่นะ ก็อยู่ตรงโน้นเลย นี่นะ เกาะบอสใหม่ ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ อยู่ตรงนู้นอยู่ตรงนู้น ก็ แป๊บนะ แป๊บนะแป๊บนะเดี๋ยว ก็บอสก็บอสจะอยู่ตรงนี้นะ ก็ให้มาเสกกับ ตัวนี้เลยนะ นี่นะครับ ก็เสกของเลยนะเสกบอสเลย ก็ให้ตีหาออฟปัญญานะออฟปัญญาโอกาสได้สิบเปอร์เซ็นต์นะ ก็ผมจะตีได้หรือเปล่านะ เสียงแล้ววะ โอ้ โอเคนะ เสร็จแล้วใช่ปะ พอได้ออฟปัญญาปุ๊บ สมมติว่าได้ออฟปัญญาปุ๊บให้ไปสกายนะ แป๊บนะแป๊บนะ เดินนานเดินนาน นี่นะเกาะสกายอยู่ตรงนี้ ก็ให้มาเกาะสกายอีสกายตรงนี้นะ โอ้ ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ นี่นะให้มาตรงระฆังนะ ก็ พอท่านผู้ชมมีของที่ผมบอกปุ๊บนี่มี ลังลังก็นี่นะ Dark of Shadow ปัญญาแล้วแบทแล้วก็ลัง แล้วก็แบทก็จะได้ลังเบสมานะ ก็คลิปนี้ก็มีแค่นี้แหละครับ ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ ไปแล้ว